สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Be Grateful สำหรับชื่อภาษาอังกฤษที่เป็นคลิปต้นฉบับก็คือ Say Tesla's Divine Prayer You won't believe how fast it works ชื่อคลิปนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็คือ เอ่ยคำอธิษฐานของเทสลา คุณจะแทบไม่เชื่อเลยว่ามันทำงานได้อย่างรวดเร็วเพียงใด เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า คุณพร้อมแล้วหรือไม่สำหรับคำชี้นำที่สุดยอดของรหัสศักดิ์สิทธิ์จากนิโคลาเทสลา เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรากำลังเจาะลึกไปสู่หนึ่งในเครื่องมือเพื่อการดลบันดาลสิ่งต่างๆที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล รู้หรือไม่ นิโคลาเทสลาเองก็ได้กล่าวไว้ว่า สิ่งนี้เป็นกุญแจที่จะไขไปสู่จักรวาล ก่อนอื่น ฉันอยากจะขอถามคุณบางอย่าง คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่า จะสามารถปลดล็อกความลับของจักรวาล และสร้างสรรค์ชีวิตที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริงได้อย่างไร เพื่อนๆทั้งหลายคำตอบนั้นมีอยู่ในวิธีแบบ 369 ขอให้คุณได้ดูวิดีโอนี้จนจบ แล้วในตอนท้าย คุณจะเข้าใจว่าเทคนิค 369 ที่เทสลาใช้เองนี้คืออะไรกันแน่ กาลิเลโอเองเคยกล่าวไว้ว่า หนังสือของธรรมชาติได้ถูกเขียนขึ้นด้วยภาษาคณิตศาสตร์ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ารหัสศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลได้อยู่ในลำดับอันน่าอัศจรรย์ของตัวเลข 3 6 และ 9 เทสลาได้ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า หากคุณเข้าใจความยิ่งใหญ่ของตัวเลข 369 ได้จริงๆแล้วล่ะก็ คุณจะครอบครองกุญแจที่สามารถไขความลับของจักรวาลได้อย่างไร้ขีดจำกัด ความรู้สึกที่มีต่อความลับนี้มีอยู่มากมายท่วมท้น จนทำให้ตัวเขาตั้งใจที่จะเดินรอบๆช่วงตึก3รอบ ก่อนที่จะเดินเข้าไปในตึกที่ต้องการนั้น หรือแม้กระทั่งในตอนที่ล้างจาน เขาก็จะนำผ้าจำนวน 18 ผืน มาใช้ในการเช็ดจานอย่างพิถีพิถัน ดังที่ตัวเลข 18 นั้นก็มีความพิเศษ เนื่องจากมันเป็นตัวเลขที่สามารถนำ3ตัวเลขอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคือ 3 6 และ 9 มาหารได้ ยิ่งไปกว่านั้น เขาเองก็ตั้งใจขอห้องพักในโรงแรมที่สามารถหารด้วยเลข 3 อยู่ตลอด แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ในตอนที่เทสลาใกล้จะจบชีวิต เขาได้เดินไปตามทางเดินของโรงแรมขนาดเล็ก และเสียชีวิตอยู่ในห้องหมายเลข 3327 อย่างไรก็ตาม ขอให้ฉันได้แบ่งปันความจริงอันสูงสุดแก่คุณ นั่นก็คือ เทสลาไม่ใช่คนแปลกประหลาดที่ครอบงำด้วยการหมกมุ่นกับตัวเลขแบบสุ่มๆเพียงอย่างเดียว นิตยสารไทม์ได้ยกย่องเขาในฐานะ ชายผู้นำพาแสงสว่างมาสู่โลก ซึ่งเขาได้มอบของขวัญแก่เราเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ มอเตอร์เหนี่ยวนำ และคอยล์เทสลา นอกจากนี้เขายังได้วางรากฐานเป็นแนวคิดที่คนอื่นๆได้สร้างตามกันมา อาทิ เอ็กซเรย์ แสงนีออน รีโมทคอนโทรล วิทยุ โรงไฟฟ้าไฮโดรอิเล็กทริก และอื่นๆอีกมากมาย และในคลิปวิดีโอนี้ ฉันจะมอบสิ่งที่โดดเด่นกว่าที่คุณเคยเห็นมาในเรื่องของเทคนิคจิตดลบันดาล 369 อันน่าทึ่งของเทสลา แต่ก่อนที่จะมีการเปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่นี้ ขอให้ฉันได้สรุปข้อมูลเชิงลึกที่มีคุณค่า เป็น 4 แนวคิดสำคัญที่ครอบคลุมทั้งทางวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ของมนุษย์ให้คุณได้รับรู้เสียก่อน ก่อนอื่นเรามาเปิดเผยความลี้ลับของคณิตศาสตร์ที่อิงตามกระแสน้ำวน หรือ Vortex Math ฉันจะใช้เวลาพูดเรื่องนี้ไม่นานนัก แต่มันก็สำคัญที่ต้องพูดว่ามีนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังที่ชื่อมาโกโรดิน ผู้ซึ่งได้แนะนำสิ่งที่น่าสนใจเอาไว้ เขากล่าวว่าตัวเลข 3 6 และ 9 แสดงถึงการเชื่อมโยงพิเศษระหว่างมิติที่ 3 และมิติที่ 4 ในมิติที่ 3 นั้น ความถี่พิเศษของ 369 แสดงให้เห็นถึงการสั่นสะเทือนในโลกขนาดเล็กของอะตอมทั้งหลาย ซึ่งเราเรียกว่ามิติที่ 4 พวกมันได้รวบรวมพลังงานเข้าไว้ด้วยกัน และมอบพลังอันมากมายอันน่าเหลือเชื่อให้กับโลกเราทุกวันนี้ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราได้ทำการตรวจสอบอะตอม เราจะพบว่าพวกมันได้ปฏิบัติตามรหัสอันศักดิ์สิทธิ์ 369 รวมทั้งพื้นที่ 99.999% ก็เป็นที่ว่างอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ซึ่งตัวเลข 9 ก็มีบทบาทที่สำคัญมากในเรื่องนี้ มันได้สอดคล้องกับแนวคิดของสนามเวกเตอร์ที่แผ่ขยายออกจากมิติที่ 3 ไปจนถึงมิติที่ 4 ส่วนเหตุผลที่ 3 อยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลข 3 6 และ 9 และแนวคิดเรื่องเวลา เวลาสามารถถูกแบ่งออกเป็น 3 ระยะทางวิทยาศาสตร์ ได้แก่ อดีต ปัจจุบันและอนาคต นอกจากนี้เรามีเวลา 24 ชั่วโมงใน 1 วัน ซึ่งเลข 2 และเลข 4 เมื่อนำมาบวกกันก็จะมีค่าเท่ากับ 6 ในทำนองเดียวกัน 60 นาทีใน 1 ชั่วโมง เมื่อนำตัวเลข 6 และ 0 มาบวกกัน ก็จะเท่ากับ 6 สิ่งเดียวกันนี้ก็เป็นจริงเช่นเดียวกัน กับเวลา 60 วินาทีใน 1 นาที สุดท้ายเลข 3 เองก็ปรากฏขึ้นทั่วไปในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ คุณอาจพิจารณาถึงแนวคิดเรื่องตรีเอกานุภาพอันประกอบไปด้วย พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในขณะที่เทสลาได้จับจ้องไปที่ตรีเอกานุภาพที่ต่างออกไป มันคือการประกอบขึ้นมาของพลังงาน ความถี่ และการสั่นสะเทือน โดยเชื่อว่ามันคือกุญแจของสรรพสิ่ง ตามที่เขาได้พูดไว้อย่างชาญฉลาดว่า หากคุณต้องการค้นพบความลับของจักรวาล ก็จงคิดถึงมันในแง่ของพลังงาน ความถี่ และการสั่นสะเทือน องค์ประกอบทั้ง3นี้ที่ประกอบขึ้นเป็นตีเกตราอันศักดิ์สิทธิ์ ต่อไปเรามาพูดกันถึงเทคนิคและวิธีการใช้งาน 369 กันดีกว่า ขั้นตอนที่ 1 โปรดเลือก 3 คำพูดย้ำจิตหรือ affirmation ที่คุณต้องการนำมาสู่ชีวิต มันอาจจะเป็นอะไรอย่างเช่น ฉันตื่นเต้นและสำนึกรู้คุณที่มีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนเรียบร้อยแล้ว หรืออาจเป็น ฉันปลื้มใจและขอบคุณมากๆที่ได้พบเนื้อคู่ของฉัน บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพ และการได้มาอยู่ในร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง การได้กลายเป็นสุดยอดนักขายในบริษัทของคุณ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม จงมีความชัดเจนเป็นที่สุด จากนั้นคุณก็เขียนทั้ง3ประโยคนี้ลงไป เราไปต่ออย่างขั้นตอนที่2 นั่นคือ ให้คุณทบทวนคำพูดย้ำจิตของตัวเอง 6 ครั้งต่อวัน ใช่แล้วคุณได้ยินถูกต้อง 6 ครั้งต่อวัน แต่เดี๋ยวก่อน ฉันอยากจะขอมอบบริบททั้งหมด เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นที่นี่ คำพูดย้ำจิตทั้ง3นี้ มีศักยภาพที่จะเกิดขึ้นมาในโลกความเป็นจริงได้ แม้ว่าคุณอาจจะยังมองไม่เห็นมันในตอนนี้ก็ตาม ทั้งหมดนั้นดำรงอยู่ในสนามควอนตัมอยู่แล้ว ตามที่คณิตศาสตร์ที่อิงตามกระแสน้ำวนได้เปิดเผยไว้ ด้วยการพูดสิ่งนี้ให้ปรากฏขึ้นในโลกความเป็นจริง และทบทวนมันเป็นเวลา 9 วินาทีในแต่ละครั้ง นั่นเท่ากับคุณได้เปิดใช้งานพลังงาน ความถี่ และการสั่นสะเทือนขึ้นมาแล้ว ย้ำอีกครั้งว่านี่คือวิธีการทำ ขอให้คุณนำหนึ่งในคำพูดย้ำจิตของคุณ เช่น ฉันตื่นเต้นและสำนึกรู้คุณที่มีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นทบทวนมันเป็นเวลา 9 วินาที และอย่าทำเพียงแค่การอ่านเฉยๆ แต่ให้รับรู้ถึงพลังงานและความตื่นเต้นที่ได้รับเงินจำนวนนั้น พูดออกมาดังๆ ราวกับว่าคุณได้มันมาเรียบร้อยแล้ว จินตนาการว่าคุณกำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จที่เกิดขึ้น ทำกระบวนการนี้ซ้ำสำหรับคำพูดย้ำจิตที่เหลือ โดยให้ทำ6ครั้งต่อวัน แต่ละประโยคพูดออกมาเป็นเวลา 9 วินาที ดื่มด่ำไปกับพลังงาน ความถี่และการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น เพื่อให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย ฉันขอแนะนำให้ทำการปฏิบัตินี้เป็นเวลา 9 วันติดต่อกัน โดยคุณอาจติดคำพูดย้ำจิตของคุณไว้บนกระจก หรือติดไว้บนผนัง หรือพกไว้เป็นการ์ดเล็กๆในกระเป๋าสตางค์ของคุณก็ได้ โดยวิธีการนี้คุณจะสามารถนำมันมาใช้ได้อย่างสะดวกเสมอ และสามารถทบทวนมันได้อย่างรวดเร็ว มุ่งมั่นในพิธีกรรม 9 วินาทีเป็นเวลา 9 วันติดต่อกัน แล้วคอยดูสิ่งที่จะเปิดเผยออกมาต่อหน้าต่อตาคุณ เทคนิคนี้ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว ดังที่พลังงานของสิ่งที่คุณปรารถนานั้นได้มีอยู่ในสนามควอนตัมหรือในมิติที่ 4 อยู่แล้ว มันกำลังรอคอยเพื่อให้คุณเข้าถึงมันอยู่ เทคนิคนี้เป็นวิธีการที่รวดเร็วและง่ายดายที่สุดในการสร้างการเชื่อมต่อ ซึ่งคุณจะเห็นผลลัพธ์ได้ภายใน 9 วัน หรืออาจจะรวดเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตาม และเข้าร่วมในการสำรวจภูมิปัญญาของเทสลาอันน่าเหลือเชื่อ รวมทั้งความลับของจักรวาล ดังที่เทสลาได้เน้นย้ำถึงตรีเอกานุภาพแห่งพลังงาน ความถี่และการสั่นสะเทือน ที่มีพลังอันแสนพิเศษ บัดนี้ถึงเวลาที่จะลงมือทำและดลบันดาลความปรารถนาของคุณแล้ว เทคนิคนี้มีรากฐานที่มาจากวิทยาศาสตร์ ดังที่ พลังงานนั้นไม่เคยถูกสร้างหรือถูกทำลายลงไปได้ เพราะมันมีอยู่แล้วในสนามควอนตัม รอเพียงให้คุณเข้าถึงมันได้เท่านั้น เอาล่ะ เพื่อนๆทั้งหลาย โปรดยอมรับตรีเอกานุภาพแห่งพลังงาน ความถี่และการสั่นสะเทือน แล้วจงก้าวเข้าสู่พลังของตัวเอง ในฐานะผู้สร้างที่มีจิตสำนึก ปลดปล่อยศักยภาพไร้ขีดจำกัดภายในตัวคุณออกมา จำไว้ว่าคุณมีความสามารถในการกำหนดความเป็นจริง จงเชื่อมั่นในพลังของคำพูดย้ำจิตที่ตัวเองมี และเปิดกว้างเพื่อรับพระพรที่รอคุณอยู่ จงสั่นสะเทือนในความถี่สูงสุด และดลบันดาลความฝันของคุณให้กลายเป็นจริง คุณนั้นทำได้อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านมากๆที่อยู่ด้วยกันมาจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ